สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้พบกันอีกแล้วเช่นเคยค่ะ ทำนายฝันวันนี้คือ ฝันว่าหลงทางหรือฝันว่าไปในที่ที่ไม่เคยไป ความเชื่อคตินิยมโบราณนั้นพยากรณ์ได้ว่าอย่างไร ระวังจะถูกคนที่มีสถานะที่ใหญ่ เจ้านาย หัวหน้างาน หรือคนที่มีอายุมากกว่า ระวังตัวให้ดีๆ เก็บคำพูดคำจาให้ดีอย่าพยายามโต้ตอบหรือแสดงสีหน้าไม่พอใจ ให้เก็บเอาไว้ แล้วก็ยิ้มน้อมรับเอาไว้ด้วยความยินดี ถ้ากำลังเจรจาหรือกำลังรอคำตอบขอให้ทำใจเพราะจะไม่ได้อย่างที่เราต้องการ อย่าไว้วางใจใครเป็นดีที่สุด ควรทำทุกอย่างด้วยตัวเอง อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องหน้าที่การงาน ด้านการเงิน ระวังจะมีรายจ่ายครั้งใหญ่ เงินจำนวนมากที่คุณจำใจต้องจ่าย ด้านความรัก คนที่โสดอยู่ฝันแบบนี้จะได้พบคนถูกใจ แต่ต้องใช้ความพยายามในการตามจีบพอสมควร ส่วนคนที่มีแฟนแล้ว จะมีอุปสรรคมาท้าทาย แต่ถ้าใช้ความพยายามและสติก็จะผ่านพ้นไปได้ ฝันว่าหลงทางเจอคนแปลกหน้า บุญที่เคยทำมาจะส่งให้ได้โชคได้ลาภ อย่างไรก็ตามไม่ว่าผลทำนายจะออกมาเป็นเช่นไร ผลจะดีหรือผลจะเป็นลบก็ไม่ควรเก็บเอามาคิดมาก ดูแค่เป็นแนวทางเพื่อป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดผลร้ายแรง ใช้ชีวิตอย่างมีสติ หมั่นทำบุญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ทุกข์ยาก ไม่เอารัดเอาเปรียบหรือทำไม่ดีกับผู้อื่น ชีวิตคุณก็จะผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ด้วยดีค่ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจน จงมีความสุขสมหวังกับชีวิตทุกประการ ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ